เขาเคยพูดก่อนหน้านี้เคยคุยโทรศัพท์ว่าถ้าวันหนึ่งหนูอายุ50พี่อายุ50ปีแล้วหนูยังไม่มีใครเดี๋ยวเรามาอยู่ด้วยกันนะเขาพูดอย่างนี้นะคะจนหนูลืมไปแล้วค่ะว่าพี่เขาเคยพูดคำนั้นจนเมื่อปีที่ผ่านมาคือพี่เขาอายุ50ปีจริงๆค่ะแล้วเขาก็โทรมา
<chuckles>
Club Friday.
กลับไปคบคนเก่า เราจะรอดหรือไม่รอด
หนูเนี่ยคือก็เฮิร์ตมากแต่ไม่ได้รับคำอธิบายจากพี่เขาว่าเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ อา ค่ะ
เราก็ต่างคนต่างแยกย้ายตั้งแต่ปี
ถามได้ไหม ถามหน่อย เหตุที่ทำให้แยกย้ายคืออะไรคะ?
ทำได้ คือเรารู้ข้อมูลมาเพียงเล็กน้อยว่าพี่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรา
อ้าว
คือเล็กน้อยแต่ว่าคือด้วยอายุตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
คือเราเด็กมากเราแบบ18 19อย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืม
มันก็เลยแบบเฮ้ยเรามาคบกับเราทำไมล่ะคือมันจะมีคำถามมาอย่างเงี้ยค่ะว่าแล้วมาคบกับเราทำไมล่ะแล้วก็เลยกลายเป็นแบบว่าพอเรารู้แค่นั้นว่าพี่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราแล้วก็ชอบรุ่นพี่เราอีกคนนึงไปเลยค่ะสติ
อื
เลอะเลือนสติแตกเราก็ไม่มีการแบบคุยกัน
ม ค่ะ
แล้วก็คือแยกย้ายเลยค่ะต่างคนต่างก็ไปใช้ชีวิตของตัวเอง
ๆ
ค่ะ
แล้วก็หนูก็กลับไปมีครอบครัวก็คือไปมีครอบครัวโดยที่แบบคือช่วงนั้นนะคะจะมีพ่อของลูกเนี่ยเข้ามาในช่วงของที่เรากำลัง
Hurt
มากมายมหาศาล
อื
เราก็ไม่เจอกันเลยค่ะไม่เจอกันเลยอะไรเงี้ยแต่จะรู้ข่าวระแคะระคายจากพี่เขามีข่าวจากรุ่นพี่เขาอะไรเงี้ยที่เป็นรุ่นพี่เราแล้วเพื่อนเขาเนี่ยนานๆทีหลังจากนั้นก็คือไม่เจอกันเลยเลิกกับพ่อของลูกแล้วเราก็มีการคุยกันบ้างแต่คือแบบใช้คำว่านอนหนูล้านตัวคือ
ม ค่ะ ค่ะ
นานมากมีการรับน้องของรุ่นน้องที่เรียนมหาวิทยาลัยเราก็มาเจอกันพอมาเจอกันก็คือ
อืม
หนูเนี่ยคือเป็นหนูโสดแล้ว เขา
อ๋อ แยกย้ายกับพ่อของลูก
ที่เขาก็
<clears throat> แล้วทางฝั่ง
ค่ะ
ใช่
เขาล่ะคะ
เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้แสดงออกมากเพราะว่ามันก็ต้องรักษาระยะห่าง
อืม
ก็เลยโอเคก็คุยกันเป็นแบบพี่น้องไปแต่เขาก็ไม่ค่อยกล้าคุยกับหนูนะคะ
ค่ะ
ก็ดูกันห่างๆที่เขาเคยโทรมาถามครั้งหนึ่งโทรมาถามว่าทำไมถึงรักเขารักพี่เนี่ยมันเรื่องของหนูส่วนพี่ไม่รักหนูมันเรื่องของพี่
อืม อืม
แค่นั้นเอง
ค่ะ
ก็คือจบวางสายกันไปเขาเนี่ยรู้มาตลอดว่าหนูรู้สึกยังไงเขา
ค่ะ
แล้วคือหนูก็รู้สึกยังไงกับเขาแต่ด้วยความที่หนูคิดคือไม่ได้ปลงนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะคบกันแบบในเมื่อพี่เขาก็ไม่เคยแบบแสดงออกหรืออะไรเขาเคยพูดก่อนหน้านี้เคยคุยโทรศัพท์ว่าถ้าวันหนึ่งหนูอายุ50พี่อายุ50ปีแล้วหนูยังไม่มีใครเดี๋ยวเรามาอยู่ด้วยกันนะเขาพูดอย่างนี้นะคะจนหนูลืมไปแล้วค่ะว่าพี่เขาเคยพูดคำนั้นจนเมื่อปีที่ผ่านมาคือพี่เขาอายุ50ปีจริงๆค่ะแล้วเขาก็โทรมา
<chuckles> หนูตอบเขาว่าไงคะ
หนูบอกว่าพี่แน่ใจแล้วเหรอ
ค่ะ
พี่แน่ใจแล้วเหรอที่พูดกับหนูแบบนี้
ค่ะ
พี่ก็ล้มเหลวเรื่องครอบครัวหนูก็ล้มเหลวเรื่องครอบครัว หนูไม่อยากล้มเหลวอีกแล้วเขาก็ให้ความมั่นใจว่าเขาจะทำให้เรามีความสุขแล้วเขาก็ไม่อยากมีครอบครัวที่ล้มเหลวเหมือนกันเพราะว่า หนูก็มีลูกเขาก็มีลูกคือเราโฟกัสกันเรื่องลูกอยู่แล้วในส่วนของเราสองคนเนี่ยก็คือมันก็คือจะกลับมาคบกันไหม
ค่ะ อืม
อืม
แล้วพอเรา มาได้มีโอกาสเจอกันนะคะก็ได้คุยกันแล้วเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือตั้งแต่ตอนที่สมัยเรียนที่หนู
ค่ะ
hurt อะไรเงี้ยเขาไม่เคยได้อธิบายว่ามันเพราะอะไร
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยบอกว่า เขาอะรู้สึกคือเขารักเราแต่เขาตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เราเรียนหนังสือเขาไม่อยากทำลายเรา
ก็แปลกอยู่ดีค่ะในความรู้สึกพี่อ้อยนะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
เพราะในที่สุดอะไรรู้ไหม
แปลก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 ไหมคะ
<coughs>
หนูไปรู้มาก่อนว่าเขาอะดูเหมือนไปคุยกับคนอื่น คือ
อืม
คนเราน้องคะเรียนหนังสือก็ตามทีอะก็มีคนที่เป็นแฟนกันเนาะจริงๆมันต้องเป็นเรื่องของการยับยั้งชั่งใจและการให้เกียรติกัน แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันพี่ยังรู้สึกว่าเขาดูแปลกแปลกในการให้เหตุผล
ค่ะ
แม้กระทั่งแปลกตอนวิธีการที่เขาโทรมาหาหนูอีกครั้งหนึ่งด้วยว่ามาอยู่กับพี่เลยแล้วกัน
ใช่
อืม
แปลกหมด
หรือการพูดว่าแบบว่า50 ไม่มีใครแล้วมาอยู่ด้วยกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย
มัน คือมันเป็นมัน หนูก็อยากจะถามพี่อ้อยพี่ฉอดว่าคือหนูควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้
และอะไรเป็นอันที่หนูรู้สึกว่าหรือหนูควรจะพอแค่นี้
เออถึงขนาดจะไม่ไปต่อ
ค่ะ
เหตุผล
คือบางทีพี่เขาก็ไม่ค่อยโทรไงคะคืออาจจะเป็นความต้องการของหนูเองก็ได้
พี่กำลังรู้สึกว่าบางทีหนูขออะไรเกินกว่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งขอเหรอ
แต่กับอันหนึ่งที่มักจะเป็นปัญหาเสมอนะคะหนูก็คือ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เวลาที่เราคบกับใครเมื่อสมัยแบบกี่สิบปีมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
<coughs> นานมากแล้วเนาะ
หลายหลายปีมาก
เออแล้วเราแยกห่างกันไปอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บางทีความรู้สึกของเราอะเรายัง continue ต่อว่าเขาเหมือนคนเดิมที่เราเคยเจอกันเมื่อปีก่อนนู้น
อืม
แต่ความจริงแล้วสิ่งที่เรามักจะลืมไปคือระยะเวลาเป็นสิบสิบปีที่ไม่ได้เจอกันนั้นน่ะต่างคนต่างก็ไปใช้ชีวิตกัน
ค่ะ
คือเวลาเป็นสิบสิบปีเนี่ยสำหรับพี่นะพี่ตีว่าเป็นคนใหม่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
พี่ไม่ตีว่าเป็นคนเดิมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะความ10 กว่าปี20ปีอะไรก็ตามนั้นมันเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งไปยังไงบ้างเราก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่เนี้ยเวลาที่ไม่เจอกันนานๆแล้วกลับมาเจอกันด้วยความดีใจหรือด้วยความรู้สึกที่มันเก่าๆที่มันค้างคาอยู่นั้นเนี่ยเราจะเผลอคิดว่าอีกคนหนึ่งนั้นคือคนเดิมพี่ไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์
ค่ะ
ค่ะ
พี่พูดถึงคำว่าความรู้สึกอะค่ะ
อืม
ความรู้สึกที่เราดีใจกับคนเก่าที่กลับมา แต่ในความเป็นจริงก็คือเราไม่ได้รู้จักกันมากพอ
คือ ใช่
สิ่งใดๆก็ตามที่เขาเป็นอยู่วันนี้มันเกิดจากการที่เขาเป็นเขาสะสมมาตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ในขณะเดียวกันเราก็มีความเป็นเราที่สะสมมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นพอมาอยู่ด้วยกันนะคะมันเหมือนกับการที่ต้องเรียนรู้กันใหม่
หนูยอมรับใช่ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ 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 มันเหมือนกลับมาว่าหนูกับเขาเนี่ยนับหนึ่งใหม่เลยค่ะตอนเนี้ย
ซึ่งเวลานับหนึ่งใหม่อาจจะแปลว่าไม่ใช่ก็ได้ไงคะหนู
นับใหม่เลย หนูก็อยากให้เขาแบบรู้สึกว่าแบบเขาต้องขวนขวายหาหนูบ้างนะ
ค่ะหนูอยากให้เขารักหนูค่ะพี่พูดคำนี้เลยเพราะตอนนี้พี่รู้สึกว่าไอ้การจะขวนขวายทุรนทุรายในการติดต่อสื่อสารกัน
ต้องรักกันมากพอ
ต้องรักกัน ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday กลับไปคบคนเก่า เราจะรอดหรือไม่รอด